รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางชุมทางหาดใหญ่ปลายทางสถานีกรุงเทพผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารไปกับขบวนรถเที่ยวนี้รอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่หนึ่งค่ะ อัตราค่าโดยสารเข้ากรุงเทพท่านละ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด บาทค่ะ
แล้ว รถหาดใหญ่เลย
ระวังรถเข้านะครับ เป็นสีเหลืองหน่อย
ดูเสาอะ
ครับ
เข้าหัวแข็ง
ระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะคะ อีกสักครู่จะมีขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ สามสิบสอง รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางชุมทางหาดใหญ่ปลายทางสถานีกรุงเทพเข้าจอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งค่ะโปรดยืนถอยห่างแนวเส้นสีเหลืองด้วยนะคะ ที่นี่สถานีรถไฟนครปฐมที่นี่สถานีรถไฟนครปฐม